โอเคครับ เราจะมาถึง 3.4 นะครับ Busy bees นะครับ ของนักเรียนชั้นม.4 นะครับ ที่เรียนหนังสือ Upload 4 นะครับ เป็นศัพท์ใหม่นะครับ Vocabulary chores ครับ chore คืองานบ้านนะครับ งานที่ทำเป็นประจำนะครับ ก็บอก listen and say match the activity A A A ถึง N นะครับ to the picture 1 to 14 นะ now make sense อันนี้ทำเป็นประโยคที่หลังนะครับ เรามาดูครับ match รูปกับคำศัพท์ A ถึง N นะครับ A ถึง N แล้วก็รูปครับ1ถึง14 รูปนะครับ ลองฟังดูก่อนนะครับ
Unit 3.4 Busy Bees. Exercise 1, page 62. A. Put away the shopping. B. Hoover the carpets. C. Do the washing. D. Hang the washing out to dry. E. Lay the table. F. Mop the floor. G. Mow the lawn. H. Dust the furniture. I. Do the washing up. J. Make the bed. K. Take out the rubbish. L. Clean the windows. M. Water the plants. N. Iron the clothes.
ครับเป็น chore ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นศัพท์เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับงานบ้านนะครับ งานที่ทำเป็นประจำนะครับ งานที่ทำเป็นประจำ ดูตามรูปก็พอมองออกนะครับ <coughs> เรามาดูความหมายนะครับ Put away the shopping เอาสิ่งของที่ช้อปปิ้งไปเข้าที่เข้าทางนะครับ Put away the shopping Hoover the carpet ก็คือดูดฝุ่นดูดฝุ่นพรมนะครับ ดูดฝุ่นพรมนะครับ C ก็ do the washing ก็ล้างจานนะครับ Hang and washing out hang the washing out to dry นะครับ ก็คือเอาผ้าออกไปตาก Lay the table ก็คือจัดโต๊ะกินข้าวนะครับ Mop the floor ก็ถูพื้น Mow the lawn ก็ ตัดหญ้านะครับ Dust the furniture ก็ปัดฝุ่นเฟอร์นิเจอร์นะครับ Do the washing up ก็ล้างจาน คล้ายๆ do the washing นะครับ Make the bed ก็คือจัดที่นอนนะครับ Take out the rubbish เอาขยะออกไปทิ้งครับ Clean the window ก็ทำความสะอาดหน้าต่าง Water the plant ก็คือรดน้ำต้นไม้ครับ Iron the clothes ก็รีดผ้าครับคงพอได้นะครับ ลองจับคู่ดูก็แล้วกันนะครับ Reading ครับ เขาบอกว่า read the first and the last exchange in the dialogue. What is the dialogue about? ให้อ่านประโยคแรกกับประโยคท้ายนะครับ แล้วมาดูว่าบทสนทนานี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คืออ่านอันแรกกับอันสุดท้ายก่อนนะครับ อันนี้กับอันนี้นะครับ ก็ลองอ่านดูว่าแล้วเราก็สามารถที่จะเดาเนื้อเรื่องได้นะครับ โอเคนะครับ ลองฟังดูครับ
Exercise 2A, page 63.
John, come and help me, please.
Can it wait, Mum? I have to finish downloading the music for tomorrow's party.
No, you have to take the rubbish out. And don't forget, you have to mow the lawn before your dad comes home.
Oh, Mum, do I have to? I never have any fun. I always have chores to do.
So do I. Don't be lazy. Dad and I work long hours and we need your help around the house. Now stop complaining or you can forget about the party tomorrow.
All right, give me the rubbish bag.
John, be careful. Oh, now look what you've done. There's rubbish all over the floor.
Oh, no.
Well now you have to pick up the rubbish and mop the floor too.
Oh, Mum.
เนื้อเรื่องนะครับก็แม่กับจอนนะครับ แม่ก็จะให้จอนออกจัดการเรื่อง งานบ้านของตัวนะครับ ส่วนจอนก็พยายามกำลังทำงานอื่นอยู่นะครับ ก็แม่ก็พยายามจะให้จอนทำงานครับ ข้อ B ครับเขาบอก read again อ่านใหม่นะครับ and replace the word in bold แล้วก็เปลี่ยนคำที่อยู่ในตัวหนานะครับ in ข้อ1ถึงข้อ6ด้วยคำจาก dialogue นะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ความหมายมันจะเป็นความหมายเดิมนะครับ <coughs> Have to แปลว่าต้องนะครับ have to แปลว่าต้อง มีความจำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องทำนั่นเองนะครับ มีลักษณะเป็นกริยาแท้นะครับ เพราะฉะนั้นในการทำเป็นคำถามหรือปฏิเสธต้องเอา verb to do มาช่วยนะครับ <coughs> I have to cook dinner เห็นไหมครับ have to แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะครับ I don't have to cook dinner cook lunch เห็นไหมครับ เอานี้เอา don't มาช่วย เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ have to มีลักษณะการใช้เป็นกริยาแท้นะครับ เอา verb to do มาช่วยครับ Do I have to mop the floor ต้องถูพื้นหรือเปล่านะเอา verb to do มาช่วย Does he have to eat in the kitchen อันนี้เอา does มาช่วยนะครับ เพราะเอกพจน์บุรุษที่3นะครับ เอา does มาช่วยแล้วก็เปลี่ยนกลับเป็น has had จาก has to เป็น have to เท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นการตอบรับตอบปฏิเสธนะครับ คงได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เขาบอก write the correct form of not have to นะครับใส่ have ใส่โครงสร้างของ have to หรือ not have to ให้ถูกต้องนะครับ ก็ดูประธานด้วยนะครับ ว่าเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 หรือเปล่านะครับ หรือเป็นประโยคบอกเล่า หรือประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามเท่านั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ ผ่านมานะครับ Listening, speaking, writing ครับ Listen to and talking about the chore she has to do ลองมาฟังดูนะครับ มาฟังแอนคุยถึงเรื่องงานบ้านที่หล่อนต้องทำนะครับ Tick put a tick ใส่เครื่องหมายถูก or cross เครื่องหมายผิดนะครับ next to each chore then tell the class ลองฟังดูอันไหนเขาทำหรือไม่ได้ทำนั่นเองนะครับ ลองฟังครับ
Exercise 4, page 63.
Hi, Anne. How are things?
Hi, Mary. Actually, I'm very busy at the moment. I'm helping out my mum and dad as much as I can at home to earn some extra cash. I've almost got enough to buy the new bike I want.
Really? Good for you. Does that mean you can't come to the cinema with me tonight?
Sorry, I have too much to do. I have to iron the clothes tonight.
How about tomorrow night?
No, I have to clean the bathroom then.
Wednesday?
Let me think. I don't have to dust the furniture because I did that yesterday, and I hoovered the carpets then too.
Yeah, Wednesday should be okay. Oh no! Wait a minute. I have to clean the windows.
Please say you're free on Thursday.
No, on Thursdays I have to mow the lawn, but I'm free on Friday.
Yes, but I'm not.
ฟังดูดีๆว่าเขาทำอะไรได้ไม่ได้วันไหนนะครับ แล้วเขาก็จะนัดกันยังไง ตกลงทำได้หรือทำไม่ได้ นะครับ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันนักเรียนก็ฟังซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ข้อ 4 นะครับ ข้อ 5 ครับ Write five chore you have to do เขียนงานบ้าน 5 อย่างที่คุณต้องทำนะครับ this week สัปดาห์นี้ and five chore you don't have to do และงานบ้าน 5 อย่างที่ไม่ต้องทำครับ Tell the class ทำกับไม่ทำครับ ก็ have to กับ don't have to นั่นเองนะครับ ตัวอย่างมีนะครับ คิดว่าคงไม่ยากนะครับ 3.4 นะครับ คงมีอยู่เท่านี้นะครับ นี่ครับนักเรียนครับนักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกด Subscribe ให้คุณด้วยนะครับ เพื่อที่ว่า เมื่อมีการทำ YouTube ชุดใหม่ๆเกิดขึ้นนักเรียนจะได้ทราบเป็นคนแรกนะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงได้รับประโยชน์จากการทำ YouTube ชุดนี้ มากๆนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยชวนเพื่อนด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ